สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีเป็นทางการค่ะพี่น้องเบิ่งหน้าตาบ่ เบิ่งตามันเนี่ย ว่าจะเป็นโซมให้ เมื่อยเบิดมือเลยเมื่อยเมื่อย อะค่ะ ถึงเวลาแล้วบัดนี้ กินกับข้าวกับเผลอแล้วเมื่อยแห้ง ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินพี่น้องค่ะ อืมมาเด้อค่ะเด้อมาเด้อ จิ้มกะปิพี่น้อง เบิ่งผัก ผักก็ให้หลายหลายเลยแม่ค่ะก็ได้ น้ำส้มสายชู ใส่น้ำส้ม มันกินก๋วยเตี๋ยวมันหมักออกเปรี้ยวๆนะพี่น้องหวานบ่กินเด้ ไม่กินหวานค่ะ กินออกเปรี้ยวๆเลย สี่สิบบาท ก๋วยเตี๋ยวอร่อยเจ้านี้อร่อย นางรอแก้ว กินอันนี้แล้วก็สิอาบน้ำนอนพักผ่อนเป็นเมื่อยๆไปบดมือแล้วเราปวดหัว มันห้วนอากาศก็ห้วนห้วนมือ มันห้วนแล้วพัดพอห้วนปุ๊บก็แล่นเข้าห้องแอร์ ห้องแอร์น่ะก็เย็นเย็นพี่น้องค่ะอืมพอเย็นแล้วก็แล่นออกห้อนอากาศมันเลยปั๊บไปปั๊บมามันคือคือสิบอัน <laughs> มันเราปวดหัวตึ๊บเลยบาด อืม ก็คือสิไข่กับบุไข่เลยพี่น้องมันมันเป็นเมื่อยๆละล่าโตค่ะนะ มาเด้อค่ะเด้อมาเด้อมาเด้อ เสียงนี่ยังพอกินหนึ่ง
ลูกจ้า
นอนแล้วมาหน้าน้อยก็เมื่อยคือกันรับแล้วห้ากระทุ่มหนึ่งได้เดี๋ยวนี้ รับแล้ว นางนอนตั้งแต่หกโมงครึ่ง ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บเลยพี่น้อง อืม ถ้ากินนั่นกะปิลาวพี่น้องค่ะกะปิเวียดนามหรือกะปิลาว ถ้าอุ่นหน่อยมาสวรรค์ก่อน ตอนนี้มาไม่ได้ล็อกดาวน์อยู่ เอาอุ่นหน่อยซื้อฝากมาให้ แซ่บ เอากินกินกับเส้นแบบนี้นะแซ่บ อืม พี่น้องหูบอกก๋วยเตี๋ยวเป็นอะไรที่มันมักที่สุดเลย แล้วบรรดาเสร็จมันมักกินก๋วยเตี๋ยว ข้าวปุ้น ลองกับข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ถ้าแกงต้องเป็นต้องแกงหน่อไม้ ถ้าบรรดาลแกง ถ้าเป็นพวกตำนี่ต้องตำมะฮู ตำไม่อื่นก็กินอยู่ค่ะบ่คักเท่าตำมะฮู ถ้าลาบนี่ต้องเป็นลาบเป็ด <laughs> อาหารที่ชอบ อืม ว่าสิเว้าเรื่องนี้ให้ฟังเด้อ เห็นกินผักแล้วก็คือพ่อพี่น้องค่ะ คือพ่อ เอฟ ซี เว้าว่ามันกินผัก มันจะอธิบายให้ฟังเด้อพี่น้องค่ะ ผักในถาดที่มันกินในร้านก๋วยเตี๋ยวนะมันกินแล้วมันกัดใส่นะนะ คือกินเบิดเลยเลยพี่น้องหลังจากมันกินแล้วไอ้เพชรแล้วก็มากินแล้วก็กินเบิดเลยก็คือบ่ได้เหลือนะพี่น้องค่ะ ผักนะเขาจะจำกัดนะเฉพาะกิน ที่มันอันพี่น้องว่าให้มันกินบ่มีมารยาทนะนะ
ถึงถึงกินบ่หมดเขาเจ้าก็เอาถิ่มเขาเจ้าเฮ็ดให้ไผให้มัน
อืม
เพิ่นบ่ได้เก็บไว้
อืม ไอเพชรเอามากินที่รังละม่วนใช่เบิดพี่น้องก็หูไอเพชรเรากินผักหลาย
ถึงกินบ่หมดเขาเจ้าก็บ่ได้ให้คนอื่นต่อ
กินในหน้ากล้องคือจังแบบ
มันเป็นของไผของมัน
กินแบบสุภาพนะพี่น้องพอหลังกล้องบอกไปเลยนะมุมมาม เอาที่เธอสบายใจ <laughs> อืม แล้วพักแล้วก็สิจับให้ของไผของมันแม่ค้านั่น อืม ผักมันก็บ่ได้มีหยังมีผักบุ้งสี่ห้าเส้น กับบัวละพา ผักสลัดอืมจักหน่อยแค่นั้นค่ะไอเพชรเราก็มากิน ก็เหลือนิดๆหน่อยๆเราก็เอาถิ่มแต่คอยเห็นเราเก็บโต๊ะ เราก็เอาถิ่มเราก็บ่ได้เก็บเมี่ยนอืม บ่แม่นสิกินตัวนี้เพิ่นสิไปให้ตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจเนี่ยเด้อค่ะเด้อ อันมนเห็นเว้าให้มนหลายผู้หลายคนมนเลยขี้คร้านอยากเว้า แซ่บค่ะแซ่บ ประเภทแล้วเราคนกินผักหลาย เรามากินผัก แล้วสิใส่ตะกร้าของใครของมันเลยบ้าน ร้านเนี่ยร้านประจำมันมันก็ลึงกับเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้องว่า งั้นเขาคงไม่เหยียบทิ้งหรอกมั้งถ้าเธอกินไม่หมดกินเบิร์ดค่ะผักนะบ่ได้เมี่ยนบ่ได้เอาเก็บ เบิร์ดเหลือตะกร้ามันแล้วก็เอาทิ้งอืม อย่าอธิบายให้ฟังดอกบ่แม่นหยังดอก อันใดมันบ่แม่นมันก็อยากเว้าเด้พี่น้องคือแต่คนเว้าให้มันก็บ่ไหวคือกันเด้ คนมีหัวใจเด้พี่น้องเอ้ยอืม มันถ่ายคลิปก็แค่สิบนาทีสิบกว่านาทีจักน้อย จริงๆเราก็ไม่อยากซนดอกค่ะถามว่าเว้าเลยค่ะก็คือเป็นผู้ต้องหานี่คือจังเฮานี่พิษไปเบิดนะพี่น้องอืม ข่อยนะบ่มีประโยชน์ดอกพี่น้องสิแม้แต่สิยอมรับผิดกับผิดอยู่ดีแม่นบ่ผิดก็ยังผิดอยู่ดีพี่น้องค่ะอืมอันใดก็ผิดเบิดข่อยนะ เขาเรียกว่าทำใจดอกไอ้เพชรว่าทำใจใช่แล้วว่ะอืม คออยู่เหมาะๆแม่ๆอย่าบ่ยุ่งน้ำไผดอกพี่น้อง อืม มันสิผิดก็สิถือก็คือเป็นผู้ผิดอยู่ดีน่ะ อืม ทั้งๆที่ข่อยถือกระทำเอาสิเว้าแล้วกัน คนเฮาถ้าบ่เจอกับโตบ่รู้ดอกพี่น้อง ต้องเจอกับตัวเองจะรู้สึก เวลาบ่เจอกับตัวเองนะบอกได้บอกคนอื่นนะ มันน่ะจนมันด้านแล้วจนหัวใจมันชาไปหมดแล้วจนแบบเฉยๆแล้วพี่น้องค่ะอืม เฉยๆแล้ว มีแต่รู้อยู่แก่ใจพ่อ อืม เฮาบ่มีสิทธิ์สิไปห้ามผู้ใดได้บ่มีสิทธิ์บ่มีอำนาจสิไปสั่งผู้ใดได้เฮาเกิดมาต้อยต่ำ ถ้ามันเป็นคนดีมันก็จะบ่เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเจ้าของก็บ่ดี บ่เคยโทษนะมันบ่ได้โทษคนอื่นนะโทษที่โตเฮาเองนะ คนเฮาถ้าสิจับผิดกันนะจับผิดได้ทุกครอบครัว อืม อีหลี คือผู้ใดมาหามนอยากว่าให้มนแบบนั้นแบบนี้เว้าได้จับผิดได้คือมาเห็นโตตนเฮาแล้วไง คือมนไปหาคนมนอยากเว้าให้คนเฮาก็จับผิดได้ แบบนั้นพี่น้องความหมายนะ แต่ขอเลือกที่บ่พูดนะ อยู่แบบนี้แหละ หักคือเก่าผู้ใดก็ได้ เอฟ ซี ก็ได้ ทุกคนบ่เข้าใจมันก็หลายคนบ่เฮาช่างเพิ่น อันใดมันเหตุผิดพลาดมันก็ขอโทษมันก็ยังบอกแล้ว ขอโทษขออภัยทุกสิ่งทุกอย่าง เผ็ดเด้อพี่น้องเผ็ดเผ็ด เอฟ ซี หลายคนหลายคนกับคอมเมนต์มากค่ะ ตีเตือนกับหลายพี่น้องค่ะแต่เก็บเอามาคิดอยู่ อันใดพอปรับปรุงก็สิปรับปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกความหวังดีอะล่ะพี่น้องค่ะ เราอยู่กับครอบครัวเราหักกันพ่อสำนี่แหละผัวเมียเข้าใจกันพ่อพี่น้องค่ะ อืม คอยก็รู้แล้วดีแล้วก็รู้คอยดีเพจนะแค่นั้น แค่คนสองคนรู้กันแค่นั้นพอ จะรอดหรือจะไปหรือจะบ่รอดหรือจังใดก็รู้ดีในการ ใช้ชีวิตในครอบครัวพี่น้อง มาถึงจุดจุดนี้แล้ว ขอบคุณที่หวังดีลูกก็เริ่มใหญ่ค่าใช้จ่ายก็เริ่มหลายขึ้น ค่าใช้จ่ายเฮือนมันมันหลายอยู่แล้วพี่น้องแต่ละเดือนนะแน่นอน แต่ก็คิดซะว่าผู้เขาลำบากกว่าเฮาก็ผมมนกันหลายคน มนกับไอ้เพชรก็ ก็อยู่ในจุดที่ถามว่าลำบากบ่ก็ลำบากนี่บ่ได้ไปไสมาไสเนี่ยลำบากในโควิดเนี่ยนะพี่น้องค่ะอืม เรื่องอื่นก็ธรรมดาการใช้จ่ายของมนก็ นั่นแหละคือมื้อนี้ก็ไปซ่อมรถมา มันก็ได้เบิดเงินหลายในจักหน่อยอืมก็สร้าง เพื่อชีวิตสามพ่อแม่ลูก เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ถ้าว่ายังผิดพลาดไปขอขอโทษขออภัยมันมีเจตนาที่จะเว้าใส่ผู้ใดเด้อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ